ร้อน หรือยังดูร้อนอยู่แม้จะจบอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว สงสัยว่าเรตติ้งจะไม่ดีอย่างที่คิด ก็เลยเกิดความพยายามในการตีฟูภาพบางภาพซึ่งไม่น่าจะเป็นประเด็นเลย ฉันงงมาก ฉันตามข่าวมาสองวัน คือยังไงคะ จบอภิปราย ไทยรัฐโพลบอกว่านายกสอบตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สรยุทธโพลบอกว่าให้ฝ่ายค้าน แปดสิบเจ็ด รัฐบาล สิบสามเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็บอกว่าให้ณัฐพงษ์ แปดสิบแปด หรือ แปดสิบเก้า แล้วก็นายกอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกนะคะ แล้วก็โพลอื่นอีกมากมายก็ออกมาในทำนองเดียวกันหมด ยกเว้นนอกรุงเทพโพล โพลยาใจขวัญใจเพียงโพลเดียวนะคะ ก็เลยร้อนเหรอ เมื่อวานนี้เนี่ยมีการถกเถียงกันมากว่าคุณเท้งกับคุณไหม แกนนำพรรคประชาชนขึ้นไปถ่ายรูปกับนายกที่บัลลังก์ทำไมนะคะ ก็มีสองฝั่งสองฝ่ายใช่ไหม บางคนบอกว่าก็ตามมารยาทมันก็ professional ใช่ไหม ไม่ใช่ต้องตบตีกันเจอหน้าเราก็ทำตาขวางใส่กัน กระซวกมีดเข้าหาตลอดอย่างนี้ใช่ไหมคะ อีกฝ่ายก็บอกว่านี่ไงเกี้ยเสีย จริงๆแล้วทั้งหมดเป็นการละคร พวกแกจับมือกันไว้แล้ว ทักษิณธนาธรเดียวกันไปแล้วใดๆ จนกระทั่งมีคนเฉลยนะคะภาพแรกที่ออกมาเนี่ยก็ตีฟูกันไปว่าชื่นมื่นฝ่ายค้านรัฐบาลทำไมถึงขึ้นไปบนบัลลังก์ถ่ายรูปกับเขา จนกระทั่งภาพเฉลยเนี่ยตามมาก็คือ คุณหมอชลน่านล็อกแขนนะคะประหนึ่งมวยปล้ำพาคุณณัฐพงษ์เนี่ยขึ้นไปถ่ายรูปบนบัลลังก์กับประธานนะคะ จริงๆคุณณัฐพงษ์ก็ได้บอกไปแล้ว แต่ว่าก็คงไม่ได้เมนชั่นชื่อคุณหมอชลน่านนะคะแต่พูดไปตามความเป็นจริงว่าก็จะขึ้นไปถามนายกรัฐมนตรีเรื่องที่ยังค้างคากันอยู่ที่มีการประท้วงกันเยอะแยะในช่วงสุดท้ายของการอภิปรายแล้วนายกก็เลยไม่ได้ตอบนะคะ ก็แต่ว่าไม่ได้คำตอบอะไรจากนายกได้แค่ถ่ายรูปกันอย่างเดียวนะ ก็ยังไม่วายทั้งที่มีรูปเฉลยหมอชลน่านล็อกแขนขึ้นไปถ่ายรูปแล้ววันนี้คุณภูมิธรรมมาบอกว่าไม่เหมาะสมไม่มีวุฒิภาวะจะขึ้นไปหานายกถึงบนบัลลังก์ทำไม
ท่านผู้นำฝ่ายค้านท่านควรมีวุฒิภาวะมากกว่านี้ ท่านมีหน้าที่อยู่แล้ว การขึ้นมาอย่างผิดปกติที่ที่เขาทำกันแล้วก็ขึ้นมาเหมือนมาพูดจาเหมือนกับไม่พอใจน่ากลัว
ทุกคนเอาใหม่นะ ดิฉันถามหน่อยว่าอันเนี้ยจงใจไหม ที่จะให้หมอชลน่านมาลากขอใช้ว่าลากนะลากคุณเท้งขึ้นไปบนบัลลังก์คุณใหม่ก็เลยต้องเดินขึ้นไปเป็นเพื่อนถ่ายรูปเสร็จเอามาตีฟูกันว่าดูสิฝ่ายค้านก็มาชื่นมื่นกับรัฐบาลนะคะแล้วก็พอเขาเฉลยแล้วกลัวเหมือนกับว่าไม่หนำใจให้คุณภูมิธรรมมาบอกว่าณัฐพงษ์ไม่มีวุฒิภาวะเอางี้นะคะดิฉันจะไม่บอกว่าณัฐพงษ์มีหรือไม่มีวุฒิภาวะขอให้ทุกท่านคอมเมนต์กันว่าในละครฉากนี้ของพรรคเพื่อไทยใครมีวุฒิภาวะมากกว่ากัน
น่ากลัว
เบื่อคนรอ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ